ที่ไหนมาบังเกิดใช่ไหม ต่อให้เทวดาเหาะลงมาจากบนฟ้าถ้าเราไม่มีศรัทธาเป็นเบื้องต้นมันก็บ่มีปาฏิหาริย์
อืม
ที่จะมาบังเกิดดีอย่างใดก็ช่างเถอะ มันก็ไม่มีปาฏิหาริย์ที่จะมาบังเกิดได้ ศรัทธานั้นนะเชื่อมั่นยึดมั่นถือมั่น นี่นะ ศรัทธา มีศรัทธาอย่างเดียวนั่นนะ อย่างบางคนอย่างพรานป่าเนี่ยสักของ เอามาฟังมันว่าคาถานะเขามันว่าแบบที่ถูกแต่มันใจได้อาจารย์
อืม
พูดใจได้พูดศักดิ์สิทธิ์เพราะพูดเชื่อมั่นอ่ะ เชื่อมั่นยึดมั่นถือมั่นอย่าง
เขา ครับ
แล้วพอยันเทียนบางยันเนี่ยเรามาดูเขาก็ศึกษามาเนาะ เขียนกับไปแจ้หาถูกแต่พูดว่าอันเนี้ยดีอย่า โอ้ดีอย่ามันก็เขียนไปตามนั้น อย่า
<laughs>
มันก็แปลกนะแต่บางคน คาถาอะไรก็รู้หมด แต่ทำมาได้สักอย่างอย่า ก็มีเยอะแยะ
ครับ
ก็น่าแปลกเหมือนกันเนาะอาจารย์เนาะ
มันขาดความเชื่อ
ก็น่าแปลก
ทำได้แต่ไม่เชื่อ
นะ บางคนรู้หมดนะ รู้หมดคาถาอย่างหู้หมดอะ แต่ถึงเวลามาโอ้โม้ล่ะ ว่าอย่างก็บ่ได้บ่มีฤทธิ์ทางใจสักอย่างอย่าง เรียนมาจากทฤษฎีกับเรียนมาจากการปฏิบัตินี่มันเหมือนกัน ตู้เจมมันดีอย่างก็คือว่าสมัยเมื่อก่อนเคยอยู่กับครูบาอาจารย์เนี่ยเนาะเห็นเปิ้นทำก่อนเนี่ยอาจารย์ ก็เลยมีความเชื่อมั่นยึดมั่นถือมั่นเนี่ย
อืม
นะมาเปรียบเทียบ ก็ว่า หอน อะไรอย่างก็ไอ้ชื่อโยมนะโยมเนี่ย ไตรเทพอีกอ่ะอ๋อโยมไตรเทพลงรายการ YouTube เป็นแล้วบอกเป็นแฟนคลับอาจารย์นั่นแหละโอ้เพิ่งมาเจออาจารย์นะ
โอ้โหชมซะนะ
ดูตลอดเลย กดไลค์กดแชร์เนาะ
<laughs> ได้
ความรู้เป็นความรู้หรอ
ใช้ได้ใช่ไหมครับ
เป็นความรู้โยมแต่เยี่ยมมาดีนะมันเป็นความรู้มันเป็นความรู้ซึ่ง บางตำรามันไม่มีในหนังสือแต่ว่ามันเกิดจากฟังจากครูบาอาจารย์พูดอู้มานะอย่ามันเป็นแบบนี้หรอ ฟังจากครูบาอาจารย์พูดมาอย่าบางครั้งบางที ครูเปิ้นก็ฟังจากครูบาอาจารย์อู้มาหามกำอย่า บางครั้งบางทีมันอาจจะเป็นเคล็ดนิดนึงอย่า เป็นแบบนั้น เลยชอบฟังแต่ว่าโอ้วันนี้นิมิตหมายอันดีอาจารย์คมได้เดินทางมาถึงงาน วัดบ้านเป้าอำเภอแม่แตงเชียงใหม่เลยว่า ขึ้นมาแอว อันบนกุฏิตู้เจมสักหน่อยเพื่อเป็นสิริมงคล เพื่อเป็นสิริมงคล